ดีเจเพชรจ้าสอนน้องไทก้ายังไงหลังร้องลั่นกลางโรงเรียน เรียกได้ว่าเมื่อถึงช่วงวัยที่ต้องเข้าโรงเรียน และเชื่อว่าเด็กทุกคนจะต้องมีประสบการณ์ร้องไห้อย่างแน่นอนค่ะ ยิ่งเป็นครั้งแรกด้วย ก็ยิ่งใจเจ็บสุดๆ ไม่เว้นแม้แต่น้องไทก้าลูกชายของพ่อเพชรจ้าและแม่นิวเคลียร์ที่ร้องไห้ตั้งแต่วันถ่ายรูปติดบัตรนักเรียนเลย ในอินสตาแกรมของเพชรจ้าได้โพสต์ภาพของน้องไทก้าพร้อมแคปชั่นว่าถ่ายรูปติดบัตรนักเรียนครั้งนี้ร้องไห้เหมือนโดนน้ำร้อนลวก โดนป๊าป๊าตี โดนเข้ามุม เพราะปกติป๊าป๊าไม่เคยบังคับไทก้าให้ถ่ายรูป แต่คราวนี้มันเป็นหน้าที่ของลูก ลูกต้องถ่ายเลยโดนหวดด้วยดินสอจิ๋วๆที่ยืมคุณครูมา ไป3ทีพาไปอบรมในห้อง2คน ใจคนเป็นพ่อนี่เสียใจนะที่ตี แม้จะไม่ได้ตีแรง แต่มันต้องอบรม โดนตีไปก็เริ่มมีสติ เข้าใจว่ามันเป็นหน้าที่ สุดท้ายกลับมาบ้านป๊าป๊าเป็นห่วงลูกเจ็บเลยถามไทก้าว่าพ่อตีด้วยไม้จิ๋วเมื่อกี้เจ็บไหม ไทก้าตอบว่ามันไม่เจ็บนะป๊าป๊า ไม่เจ็บเลย ไม้เดียวที่บ้านอันยาวๆอันนั้นน่ะ น่าจะเจ็บกว่าไม้จิ๋วๆนะป๊าป๊า พอได้ฟังมันพูด พ่อก็ยิ้มออก แล้วก็กอดไทก้า บอกมันว่าลูกเก่งมาก แต่จะเก่งกว่านี้ถ้าลูกไม่แหกปากร้องเสียงดังนะครับ จบ